สวัสดีค่ะ
ต่อมีแต่มื้อนั้นมันบ่ต่อเนื่อง
คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงหน้าบ้านลุงพลนะคะ มาอยู่กับย่าหนิงหน้าบ้านลุงพลนะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศ
นี่ยน้าบัวลอยก็เคยไป
ฝนหยุดตกแล้วค่ะ
ไปไปพากันไป
บรรยากาศนะคะสวยงามเย็นชุ่มฉ่ำค่ะ
ก็มีคนมาบวช อีกสองคนอยู่ตรง
ฝนหยุดตกแล้วจะมี เอฟ ซี เดินทางมาแต่ต่างจังหวัด มาถ่ายรูปกับลุง มาที่พีชก็ยังไม่กลับนี่ค่ะ มาถ่ายรูปกับลุงนะคะนี่
ที่
เอฟ ซี มากันเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้รู้สึกชุ่มชื่นมากค่ะ
ทางไปนี่ให้เราพาขึ้นไปอีกเด้
หลังจากที่ฝน
ตอนเราขึ้นกับแม่กูคุณน่ะ
หายตกแล้ว ชุ่มชื่นดีค่ะ ชุ่มฉ่ำค่ะ
เมื่อนั้นเมื่อนั้นเราก็จะพากันไป
ดีมากค่ะ นี่ค่ะ
ตอนไปมื้ออื่นนี่ต้องให้เราไปอีก
ท่านปู่ก็เปียกครึ่งตัว ครึ่งตัวก็ยังไม่เปียก
มีคนที่จะไปนี่สองคนพ่อเมียหนุ่มสาว
เปียกครึ่งตัวข้างหลังจะเป็นสีดำ ถูกฝนข้างล่างก็เป็นสีขาว ดูก็สง่าสดสวยเหมือนเดิมค่ะ
แม่สายปานนี่ก็บอกบอกว่าจะบวช
นี่ค่ะ
แต่ที่นี่ มามาผัดอีกเดียวบ่นี่จะไม่ได้ไปนำเราเด้อว่าซั่นว่า บนไว้นะ
บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ
สามวันหรือเจ็ดวัน จังซี่นะ ว่าค่าไอ้เป็นไอ้เขากลุ่มเงินล้านเพิ่น
นางรำก็เตรียมรอที่จะรำค่ะพร้อมย่าหนิงกับน้องปาน
ราคาเลี้ยงหลาน
เตรียมที่จะรำแล้วค่ะ
แก้บนนะบ่อยากให้อยู่นานบอกตรงเลย
จะมีไข่
บ่อยากให้ บ่อยากให้
เก้าสิบฟองมั้งคะ
เออ
แล้วก็
เมื่อนั้นบอกสายปานไปเนาะแต่แรกพากันไปบวชวัดพุ่นวัดอีหยังอะแม่แม่แม่พระแม่
น้ำดอกไม้พวงมาลัยกล้วย นี่ค่ะ
วัดพระแม่มาที่นี่บ่ได้ไปมันไกลวันนี้ก็เลยมาได้พอดีบังเอิญสองคนพ่อเมียเนี่ย เราไอ้นี่เราฝัน ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่ทางนั้นน่ะบอกกับเพิ่นว่าให้ไปบวชปฏิบัติธรรมสักสามมื้อเถอะเราว่าสิคนเลยมาหามื้อนั้นมื้อนั้นเรายังบ่ได้กลับ
ค่ะ เอฟซี มาเที่ยว ดูเจ้าปู่
อืมมาที่นี่
เจ้าปู่เปียกฝนครึ่งตัว
ก็เลยบอกสายปานบอกสายปาน
ก็สวยงามข้างบนเป็นสีดำ
สายปานเด้อไปบอกแม่เด้อ ไปบอกแม่
ข้างล่างเป็นสีขาว
แม่มาหา มานี่เก้ามือ
สวยงามค่ะ
มาบอกเราเรื่องบวชเลย บอกว่าเราบ่ได้ไปบวชสันว่า
เจ้าปู่ของเราใหญ่สง่าผ่าเผย
เย็นใจแล้วบ่ได้ไปสันว่า เลยว่าไอ้ ก็เลยว่า ติด ติดหลานว่าซั่นว่าเราก็เป็นหัวหน้าเขากลุ่มเงินล้านหยังเขาว่าซั่นว่าวันที่สี่เนี่ย
เอฟซี เยอะค่ะ
สี่มื้ออื่นนี่แหละ นั่นแหละก็บอกกับเราบอกว่าแม่ขึ้นไปทีหลังหนูก็ได้เด้อขึ้นไปหาอยู่พุ่นก็ว่าสิ
มาเที่ยว ที่บ้านลุงวันนี้ เอฟ ซี เยอะ
ขึ้นไปหาหนูอยู่บนเขาพุ่นก็ว่าสิว่าหนูมาบวช
น้ำก็ฝนตกลงมาใส่
คันมันจังไหนก็จะบวชขอบวชหามื้อ
ก็อ่างก็เจาะไอ้แจ๊ะ
หามื้อบ่นานดีแป๊บเดียว
นี่ค่ะ น้ำ
พอในคนเครื่องเรื่องความสะอาด
ดินก็เริ่มแห้งค่ะ
ว่าขอให้คนมาองค์ดำเสื้อขาวของสีขึ้นไปมันนั่นคือว่าผู้เกงก็นุ่งได้ผู้หญิงสีน้ำตาลเนี่ยถ้ามี
ดินแตกและแห้ง ถ้าไม่ได้เทพื้นเร็ว ถ้าฝนชุกมากๆ เดือนเก้าเดือนสิบ
ดูแล้วนั่นก็ได้ยังเห็นแม่ที่ยัง
เดือนสิบเดือนเก้าเดือนสิบเนาะฝนชุกมาก อาจจะทรุดได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่มีการเทพื้น อาจจะทรุดได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นรู ตามร่อง เป็นรูตามร่องแบบนี้ ฝนตกแค่นี้พอดีถ้าตกแค่นี้นะพอดีทำให้ดินแน่นค่ะ แต่ถ้าตกเดือนเก้าเดือนสิบถ้าฝนชุกๆนะคะ คงจะ ถ้าฝนชุกๆนะคะ นี่ค่ะ ฝนชุกคงจะ แตกระแหง อาจมีโอกาสทรุดนะคะ ย่าหนิงเคยถมบ้าน ถ้าทรุดอย่างนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้ กลัวจะมีโอกาสทรุด ต้องรีบเทพื้น ปูแล้ว จ้าสวัสดีจ้า ค่ะ ย่าหนิงค่ะ จ้า จ้า สวยงดงาม สวยงดงามในระหว่างที่ เมฆครึ้ม ฝนเริ่มตก สวยงดงาม เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดูสวยงดงาม ข้างหลังจะเปียกเปียกสักหน่อย เป็นออกสีดำ ข้างล่างจะออกเป็นสีขาว สวยงดงาม น่าชื่นชม น่าเกรงขาม งามมากค่ะ เอฟ ซี มากันเยอะค่ะวันนี้ ทั้งๆที่ ฝนตก ฝนตก มี เอฟ ซี มากราบ เจ้า ปู่ มี เอฟ ซี มากราบพระพุทธชินราชค่ะ แล้วก็ไปกราบเจ้าแม่โสระพี เจ้าแม่โสระดา พระพุทธชินราชด้วยค่ะ เอฟ ซี จะมากราบไหว้เจ้าปู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เดินดู วันนี้ รู้สึก เอฟ ซี เยอะแล้วค่ะ เริ่มจะมาแล้วค่ะ เพราะโรคก็หายแล้ว เริ่มเริ่มจะสางแล้ว โรคก็จะเริ่มหายเริ่มสางแล้ว จ้า ต้มข้าวโพดขายค่ะ
นี่บ่ล่ะคือบ่เห็นมี
นั่นเด้ค่ะ กองคุพูนอยู่หัน น่ะกองคุพูนอยู่หันต้มเอามาอยู่โต๊ะอ่ะ
โอ้ต้มเราอยู่โต๊ะ
จ้า
ต้นหาอย่าตามมานะ เดี๋ยวรถเขาวิ่งมาเราไม่เห็นยายจะซื้อข้าวโพดต้มจะไปกับยาย
นี่ค่ะ เอฟ ซี หนาแน่นนะคะ ลุงก็ปลื้มใจวันนี้ดูหน้าตาสดใส ปลื้มอกปลื้มใจ อ้าว มีช่องนักข่าวมาด้วยนะคะ เขาก็อยู่จอดอยู่ตรงนู้น รถนักข่าวก็มาอยู่ อืมค่ะ เราก็จะเดินดู เอฟ ซี นะคะ เดินเลาะเลาะและและมาดู แถวฝั่งบ้านลุง เอฟ ซี มาถ่ายรูป ค่ะ น้ำก็ดีค่ะ น้ำเริ่มขัง
เนี่ยอีไหนก็ผัวมาตั้งแต่เจอ
จะให้ดูรอบๆนะคะ หลังจาก ฝนเริ่ม จุดตกแล้ว น้ำก็มีน้ำขัง แถวริมทาง ฝนแรงมากนะคะ นี่ค่ะ วันนี้รู้สึก ครื้นเครง เอฟ ซี เยอะขนาดฝนตก มี เอฟ ซี มาเที่ยวแม่ค้าไม่ขายก็พอได้ขายของแล้วค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ
มาดามถามหาน้อง มาดามถามหาน้องที่มามาดามมาเบิ้งบัด มาดามมา มาเบิ้ง มาดามมาเบิ้งมาเบิ้งวันนี้เพิ่นมาถามหาน้อง
วาดามวันนี้สวยจังค่ะนี่ ยิ้มหน่อยมาดามวันนี้สวยจัง อ้าวเป็นยังไงแล้ว เหมือนกับของค่อยเมื่อคืนนี้เจ้ารู้ไหมของค่อยนะโดน เราค่อยนะโดนแอป เลนลงมาให้แมงเต่าทองทำให้
เอาคือจิกบ่เข้าว่ะ
แมงเต่าทองบอกว่าเจ้ามีแอปเข้า
เออกล้องค่อยคือบ่เป็นจ้ะ เฮ็ดจิกแน่
มันจิก
เฮ็ดค่อยค่ะเออเดี๋ยวเฮ็ดคลิปก่อนนะ เฮ็ดคลิปก่อนว่างั้นโอ้โห้
โอ
เนี่ย
ป้ารองเอสคลิป
เนี่ย
อ้าวป้าแตนมาส่องป้ารองเราส่องป้าแตน
ส่องแล้วเนี่ยเอาส่องหน้าตาอย่างนี้แหละเนี่ย
อ้าว อ้าวเราก็ส่องป้าแตนต่อ <laughs> อ่า
ไม่เอาแล้ว นี่ อ่ะ
<laughs> กดไม่ได้เลย
ยายลอง คิดถึงน้องว่าไง ช่อง
โอ้ย ไอค่ะไอ ดื่มน้ำมะพร้าว ยุงเยอะมาก อ้าว งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี กดไลค์ กด subscribe ให้ย่าหนิง กด subscribe ให้ย่าหนิงหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จ้า สวัสดี สวัสดีจ้า คลิป จ้า ขอคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนพาเพื่อนเพื่อนติดตามหลายนะครับ
ฝากนะครับ